หยกแก้ว บทภาคและเสียงภาษาไทยโดยลุงมนัส ป้าเทพป้าแตงและพระสุ
อุ๊ย เออ
อ้าว หยุดทำไมล่ะหยกเล่นต่อไปสิคุณท่านรอฟังอยู่
เออท่านครับ
อืม อืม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 หมอบุญสนองดำเนินการไปได้เลยนะไม่ต้องห่วงถ้าจะเอาตัวไปโรงพยาบาลก็เอาไปได้เลย
ครับท่าน
หนูหยกนี่ฝีมือตีขิมนี่ไม่เลว <laughs> พ่อเขาคงฝึกมาดี ต่อไปอีกน้อยก็คล่องเอง แต่ถ้าจะให้คล่องกว่านี้ผมว่าอะไรหรือชาย ให้ผมสอนดีกว่านะครับคุณพ่อจะเอาอย่างนั้นเหรอ <laughs> ให้ผมสอนนะครับ
อย่าเพิ่งสอนเลยครับคุณชัยพร คือว่าตอนนี้อาการของจางวางหยดไม่ค่อยจะดีครับ จะต้องถึงมือหมอโดยเร็วผมต้องรีบพาไปโรงพยาบาลครับ
คุณพ่อ
หนูหยกไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องพ่อของเธอนะฉันจะดูแลเอง เออสุคน เองนะไปจัดเรือนหลังตึกนี้ให้ดูให้เรียบร้อยหน่อย ฉันจะให้ แม่หนูหยกนี่ให้เขาไปพักอยู่ที่นั่น ห้ามใครรบกวนเขานะ ไป
ฮะ เอ่อ เอ่อคุณแม่เรือนหลังเล็กจะเป็นของคนอื่นแล้ว
มันจะต้องหวังปอกลอกคุณตา แม่ไม่ยอมอ้าวหายไปไหนล่ะไอ้ตัวดีดึกดื่นป่านนี้ไม่ยอมหลับยอมนอน
อยู่นี่ครับแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรณรงค์
คืนโปงดีกว่า
ยังนอนไม่ได้ นี่ มาคุยกับแม่ก่อนสิลูกออกไปไหนมาแม่บอกแล้วใช่ไหมกลางคืนแบบนี้ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด
ก็แค่ไปเรือนเล็กหลังตึกเท่านั้น
จะมีอะไรเลื่อนนางหยก
ไม่ทราบครับแต่คืนนี้ผมเห็นน้าชัยไปอยู่ที่นั่นด้วยครับ
เหรอ นางหยก
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ยปิดประตูก่อน
ตะเทนหกตกตะเทน
อ้าว พรณรงค์
ครับ
เออนี่ลุงจำไว้ให้ดีนะอย่าให้คุณหยกทำงานหนักแล้วก็อย่ารบกวนเขา
แล้วแล้วหนูโยกเป็นอะไรหรอครับ
หืม อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกไม่ต้องเป็นห่วง
เออนายกเป็นอะไรครับ
หืม
บอกหน่อยสิครับ
เออ
อืมนั่นสิ
คือ หยกเขากำลังจะมีลูกอย่าบอกใครนะ
ฮะ โยกจะมีลูก จะเอ็นไป
ไม่เอ็ดหรอกครับแต่ผมจะไปบอกแม่
เอาคุณนูอุ้ยบันไลละสิ
นางหยกท้อง ใครทำมันท้องชัยพร หรือว่ามันจะท้องกับคนอื่นที่ไม่ใช่ชัยพร เจ็บใจแล้วทีนี้เราจะทำยังไงกับมัน
คุณแม่ครับอย่าบอกใครนะครับอาหมอสั่ง
ฉันไม่กลัวอาหมอของแกหรอก
อ้าวแล้วกัน
จะรีบไปไหนหมอ
อ๋อ ไปธุระคุณท่าน
จำไว้นะหมอ เรื่องผมกับหยกนั้นหมอไม่ต้องแสบไปฟ้องคุณพ่อท่านและเด็กในท้องหยกผมก็จะไม่รับด้วย
คุณชัยพรครับ ลูกผู้ชายเรานั้นทำแล้วก็ต้องรับผิดชอบ
ก็อยากใจง่ายเองนี่
ไม่มั้งหยกนะเป็นคนซื่อถ้าเธอไม่นึกรักชอบคุณเธอก็จะไม่ยอมเปลืองตัวให้กับผู้ชายอย่างคุณจำไว้
เอ๊ะ ตอนแรกเราสั่งให้มันจับ มันย้อนเรา
เออ ยก
เออ
ฮะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ยก ฮะเออ ยก
อ่ะตาลูกแล้ว
อืมไม่เล่นละ
อ๋อทำไมล่ะ
ก็มันไม่ได้ยินเสียงขิม
หึ
เดี๋ยวไปชะโงกดูก่อนว่านายหยกอะทำไมไม่ตีขิม หึ หืม แม่
หืม
อาหมอกับนายหยกครับนั่งกันอยู่สองคน
นั่งทำอะไร
ผมไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ
อ้าว
แม่มาดูเองสิ นี่
ไหนแม่ดูสิ ชัยพรเร็ว
อะไรครับพี่
เออนั่นไงหมอกับนางหยกไงมันกอด
อะไรคะ
ฮะ
กัน บัดสีหน้ามีอาย
นางหยก
ไปตบมันเลยไม่นะคุณชัยไหนบอกไม่รักมันไง
ไม่ได้มันทำแบบนี้มันหยามกัน
เป็นไปตามแผนแล้วพี่
ต้องตามไปดู
อ้าว หยกฟื้นแล้ว
เวียนหัวค่ะ
<laughs> คนท้องก็เป็นแบบนี้แหละไปขึ้นไปพักบนเรือนก่อน ระวังนะครับ มาลุกขึ้นเดี๋ยวหมอช่วยพยุง นะ
ไอ้หมอนางหยก นางหยก
ฮะ
สารเลว ไอ้หมอนี่นางหยกคนใจง่ายหัวเดียวไม่รู้จักพอ ตอนนี้ก็ชัดแล้วว่าเองท้องกับใคร
ชัยพร ผมสาบานนะที่คุณเห็นผมไม่มีอะไรกันกับหยก
ไอ้หมอแกไม่ต้องมาแก้ตัวเห็นอยู่ตามตาว่ากอดกับอีนางหยก
ไม่ได้กอดแต่หยกไม่สบายผมจะพาไปพักที่เรือน คุณอย่ามาใส่ความผมนะ
ไม่ได้ใส่ความแต่ใครก็เห็นอยู่ตามตาว่าแกกำลังกอดหยก
ใช่ฉันก็เห็น เห็นเต็มสองลูกตาหน่อยอย่ามีหน้ามาแก้ตัว
ผมไม่ได้แก้ตัวแต่ผมยืนยันว่ามันเป็นความจริงพี่ชิดพรก็รู้ว่าหยกเป็นเมียของคุณชัยพรแล้วอย่าแกล้งเธอเลยครับ
ฉันไม่ได้แกล้งแต่ฉันจะไม่ให้ชัยพร ถูกสนตะพายเป็นควายให้หยกมันหลอก พอเถอะค่ะ หยกไม่ต้องการอะไรอีกแล้วขอเพียงทุกคนได้รู้ว่าหยกไม่ใช่คนชั่ว
คุณชัยพรค่ะ หยกไม่เคยมีใคร
ฉันไม่เชื่อสารเลว
อ๋อ
ไอ้ชายชู้
ด่าผมได้ผมขอร้องอย่าด่าหยกเลยครับเธอไม่รู้เรื่อง
เลว
แต่หยกเป็นคนดี
อ๋อออกครับแกฉันยกให้แก
เออ
ไอ้หนังกากี นี่ไม่รักดีไอ้พ้นไม่ต้องมาอยู่กับฉันไอ้
ขอทีเถอะครับหยกกำลังท้องกำลังไส้มันเป็นอันตรายกับเด็กคุณทำแบบนี้มันเป็นบาปกรรมนะครับ
นี่เนี่ยบ้า
หมั่นไส้ ทำเป็นมาสำออยไม่มีทาง ลุกขึ้นมารำได้ละ บอกให้ลุกขึ้นมารำ
ไม่ค่ะ หยกไม่ทำอีกแล้ว
เฮ้ยนางหยก ฉันสั่งให้รำแกแกอย่าคิดว่าพ่อฉันจะคุ้มกะลาหัวแกกับลูก แกอยากจะอยู่แกต้องเชื่อฉันถ้าแกไม่รำก็เฉดหัวไป มองหน้าทำไม จะรำหรือไม่รำ
ไม่ค่ะ หยกไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว คนที่หยกรักเขาก็ไม่รักหยก จะมีประโยชน์อะไร
อืมสำออยนางหยก
ไม่ฉันไม่รำฉันไม่อยู่ที่นี่แล้ว
เออ เออหยุดนะ
เฮ้ย
เออ
ไม่ต้องตาม
เออ
ผมว่าแบบนี้คงจะตะเลิดไปแล้วโดนสักขนาดนั้นมันคงจะเข็ดแล้วก็เพ่นออกจากบ้านเราแน่ๆครับ
นอนพักก่อนนะครับ เออท่านครับและเอกสารที่ท่านจะให้ผมแล้วครับ
ใต้หมอนหยิบมาสิ
ฮะ เออ ครับท่าน
หมอ
ครับ
ข้างในนี่เป็นพินัยกรรมฉันเขียนไว้สองฉบับฉันให้หมอช่วยเก็บรักษาพินัยกรรมไว้ให้ด้วย
เออ ฮะ
รับไปสิ
ครับท่าน
หมอในพินัยกรรมนี้
เออ
ฉันให้หมอเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
พินัยกรรมฉบับแรกเปิดเมื่อครบร้อยวัน แล้วอีกฉบับหนึ่ง หมอเปิดวันที่พบตัวยก
ครับ
กับหลานของฉัน นะหมอ อ๋อ
ฮะ เออ ท่าน
เออคุณตาคุณตาครับ เออหมอมาค่ะไม่รู้มาทำไม เออ อืม
คล้ายจะมีเรื่อง ขัดความสุข
อืม
เข้ามาทำไมหมอ ที่นี่กำลังมีงานเลี้ยงอยู่ งานแต่งงานผมกับสร้อยคำ
อืม
ผมว่าผมไม่ได้เชิญหมอนะ ให้เกียรติกันหน่อยสิครับ
ผมน่ะให้เกียรติเจ้าของสถานที่อยู่แล้ว ผมมาในฐานะผู้จัดการมรดกพระชัยบุรินทร์ซึ่งอยู่ระหว่างไว้ทุกข์ตึกมโหรีนี้ก็เป็นตึกของท่านแต่ว่าพวกคุณแต่งตัวกันยังไงล่ะเมื่ออยู่พร้อมหน้ากันแล้ว ผมขอให้ทุกคนเป็นพยานให้กับผมนี่คือคำสั่งของผู้ตายที่ท่านสั่งเสียไว้ก่อนที่ท่านจะตาย ท่านมอบให้ผมเก็บรักษาไว้และให้ผมเป็นผู้จัดการมรดกคิดว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะเปิดพินัยกรรมฉบับแรกให้กับทายาทฟัง ขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังนะครับ